เสร็จแล้วพี่น้อง เสร็จบักลีโอแล้วครับผม กับตาประวัตินกต่อ Channel ตั้งกล้องไว้นั่น ตัดอีกแล้ว บ่ได้ช็อตคือเก่า มันเป็นหยัง ใช้เวลาบ่เกิน 30 นาทีเลย แต่ว่ากล้องผมตัด โอ้ พี่น้อง บ่ได้ช็อตจักเทื่อ นี่ครับผม คารมเสียงหน่อย พู้นมาแต่ต้นเทียมพู้นครับพู้น บินเวินๆ มา ลงมานี่สองโต อันนี้คารมครับผม คารมเสียงหน่อย ถืกนิ้ว โอ้ ลีโอมึงตื่นหยังลูก ถืกตีพี่น้อง ถืกตี สัตว์กันโดนเติบ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ ลีโอลานย่านกา ผลกามา ย่านหยัง โอ้ แล้ว กา มานี่แล้วพี่น้องมื้อนี้ หมานคือเก่าครับผม บักลีโอว่าถ้าออกครับผม บ่ผิดหวังครับผม หมานคัก เช้าโตแลงโตเนาะพี่น้องเนาะ นกต่อบ้านๆ สายบ้านๆ ครับผม เล่นจับเฉลยอย่างเดียว ตั้งกล้องไว้ก็บ่ได้ช็อตคือเก่าพี่น้องเอ้ย เอา คันได้ช็อตสิลงให้เบิ่ง มันตัดอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ขอบคุณครับที่ติดตามครับผม ตาประวัตินกต่อ Channel อันนี้เสียงดีครับผม เสียงดีอยู่ แต่ว่าเสียงน้อยๆ ดอก แต่ว่าคารมดี ขอบคุณด้วยครับเด้อที่ติดตามตาประวัตินกต่อ Channel กดมาพ้อกับติดตามให้แหน่ผม กดไลค์กดแชร์ให้แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ